โพสต์ของอาจารย์เนี่ยกลายเป็นกระแสเป็นไวรัลเป็นประเด็นที่ทุกสื่อเนี่ยโอ้โหนำเสนอกันหมดนะฮะแล้วก็ช่องวันเองก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์มาแล้วด้วยแต่วันนี้รบกวนอาจารย์มาช่วยอธิบายนิดนึงนะฮะว่า วันนี้ คนโฟกัสไปตามที่อาจารย์ได้โพสต์ไป ว่าสาเหตุที่ตึกสตงพังถล่มลงมาเนี่ยต้องโฟกัสไปที่ปล่องลิฟต์ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ครับก็ ลักษณะของการวิบัตินะที่มันเกิดเป็นแพนเค้กเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมัน เกิดได้โดยแค่สองวิธีนะแต่วิธีหนึ่งคือบริเวณชั้นล่าง ไอ้ชิ้นส่วนโครงสร้างที่รับแรงกดเนี่ยนะ
ครับ
ที่ชั้นล่างเนี่ยมันมันจะต้อง วิบัติ
ครับ
ในเวลาใกล้เคียงกันมากตึกมันถึงจะไม่เอียง
ครับ
มันถึงจะล้มด้วยน้ำหนักตัวเองแล้วก็พังพินาศนะแบบแบบที่เห็นเนี่ยนะราบกับพื้นเนี่ยนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่พังเป็นชั้นๆจากข้างบนลงมา
ครับ อ่า
ซึ่งลักษณะนั้นเนี่ยไอตัว shear core ปล่องลิฟต์ของเราเนี่ยมันมักจะอยู่นะมันมันไอชั้นไอพื้นมันไม่ไม่ดึงเอา
ครับ
shear core มาพังแบบนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่ามันต้องพังที่ตัวปล่องลิฟต์ก่อนที่ที่ขามัน
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็เสาก็จะถูกตัดขาดไปด้วยจากแรงบิด
อ่า อ๋อคือ ครับขออนุญาตนะอาจารย์ถ้าถ้าดูจากคลิปที่อาจารย์นำเสนอเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าเราดูจากด้านซ้ายก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่อาจารย์เขียนว่า first move
ครับครับ
ถูกไหมฮะก็คือไอ้เสาซ้ายบนเนี่ย
คือคือที่มูฟตอนนี้ที่ที่เริ่มขยับเนี่ยนะครับมันเป็นปล่องลิฟต์นะที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
มันเป็นด้านข้างของปล่องลิฟต์นะ
อ๋อ ด้านข้างของปล่องลิฟต์
ใช่ใช่แล้วที่มันขยับตัวมันยังไม่พังนะฮะข้างล่างเนี่ยมันกำลังกำลังถูกบิดอยู่เนี่ยนะแล้วสักพักหนึ่งมันถึงพังเนี่ยนะ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวปล่องลิฟต์เนี่ยมันก็จะหล่นลงมา
ครับ
มันก็ดึงเอาชั้นต่างๆเนี่ยลงมาด้วย
ลงมาด้วยอ่า
นะฮะแล้วสังเกตว่ามันลงมาโดยไม่มีไม่มีการเอียงนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันลงมาแต่ละชั้นที่ถูกดึงลงมานี่มันก็ขนานขนานกันแปลว่ามันตกมาด้วยน้ำหนักของตัวเอง
อื
นะอันนี้ก็ก็สรุปว่า
ม ครับ
มันมีปัญหาที่ชั้นล่างของปล่องลิฟต์
อ๋อชั้นล่างของปล่องลิฟต์
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะจริงแล้วลิฟต์มันก็จะมีเอ่อทุกทุกทุกชั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะมันยาวมาถึงข้างล่างเลยฮะ
อ่า ฮะ
และในรูปกลางนะเมื่อกี้จะเห็นว่าตัวปล่องลิฟต์เนี่ย
อ่ะเราย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นได้ไหมฮะอ่ะเชิญนะอาจารย์อ่ะ
รูปกลางเนี่ยถ้าดูสีขาวๆนั่นคือด้านข้างของปล่องลิฟต์นะฮะ
ครับ
เนี่ยดูสักพักหนึ่งจะเห็นว่ามันตกลงมาโดยที่ไม่มีการกระแทกกันเลยนะฮะมันลงมาแบบแบบของตกจากท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ล่วงเป็นแนวดิ่งลงมาเลยนะอาจารย์
นะฮะลงไปแนวดิ่งลงมาครับแล้วมันกระแทกพื้นเนี่ยนะฮะมันถึงแหลกละเอียดเนี่ยจนกระทั่งเราไม่เห็นรูปทรงของมันอีกเลย
อื
นะครับ
มเอ่อทีนี้อาจารย์ได้มีคำอธิบายเพิ่มเติมกรณีว่าปล่องลิฟต์มันไปอยู่ชิดขอบอาคารอย่างที่เห็นคืออันนี้อันนี้เป็นมันเป็นมุมด้านข้างเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยมาอยู่ทางนี้ถูกไหมฮะแต่จริงมันคืออยู่ชิด
ใช่ใช่ใช่ อยู่ชิดขอบขอบอาคาร
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมัน
มันทำได้ครับคือคือคืออย่างนี้ฮะมันมันจะมีผลเพิ่มจากการที่ปล่องลิฟต์อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ตรงกับศูนย์กลางของของแมสก็คือมวลนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอาภาพกราฟิกหน่อยนะฮะของอาจารย์นะฮะ
นะฮะ ภาพที่ที่โยกไปมาเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า
ถ้าถ้าเผื่อวางแล้วมันได้สมมาตรเนี่ย
ครับ
เวลาพื้นมันสั่นไหวเนี่ยนะฮะ
อืม
อาคารก็จะโยกแต่ว่าจะโยกไปโยกมาโดยที่ไม่บิด
ครับ อ่ะคือโยกเนี่ยโยกแน่
โยกแน่
แต่คำว่าบิดหมายถึงว่ามันคืออย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ปุ๊บอย่างนี้
ไอ้ศูนย์กลางของความเกร็งของอาคารเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ศูนย์กลางของอาคาร
ฮะ
นะฮะด้านบนเนี่ยแหละครับเวลามันโยกไปโยกมาเนี่ยมาเห็นไหมมันจะบิดไปด้วย
ครับ
นะฮะด้านที่มันอยู่ชิดกับปล่องลิฟต์เนี่ย
อืม
มันเดินทางยากนะฮะเพราะมันมันแข็งกว่า
ครับ
นะมันก็ไปช้ากว่าอีกด้านหนึ่งมันก็เลยเกิดการบิด
อืม อ่า
นะฮะทีนี้มันไม่ใช่บิดแค่ข้างเดียว มันไปทีก็บิดตามเข็มนาฬิกากลับมาทีก็บิดทวนเข็มนาฬิกา
มันบิด เออ คือบิดสองข้างเลย
ใช่
ครับ
เราก็เหมือนกับเรามีแท่งโลหะเนี่ยนะฮะหรือแท่งคอนกรีตแล้วบิดไปบิดมาบิดไปบิดมานะฮะเขาทดสอบในห้องห้องปฏิบัติการเนี่ยเขาก็พบว่าถ้าถ้าปล่องลิฟต์เนี่ยถูกบิดเนี่ยนะฮะมันก็จะมีรอยแตกเป็นเป็นสี่สิบห้าองศาสลับกันนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
มันเป็นรูป X เนี่ยนะฮะ
อืม
นะฮะในในภาพน่าจะมี
ครับ
นะมันทีนี้ถ้าเหล็กเสริมเราไม่ถี่พอเนี่ย
อืม
ไอการแตกของของการร้าวของคอนกรีตที่มันแคร็กเนี่ย
ครับ
มันก็ขยายตัวเร็ว
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
การที่เราออกแบบอันนี้เป็นบทเรียนสำหรับสถาปนิกและก็วิศวกรนะนะ
ครับ
การที่เราออกแบบอาคารซึ่งมีผังไม่สมมาตรเนี่ยนะเราต้องเผื่อว่าปล่องลิฟต์เนี่ยมันจะต้องใหญ่
อืม
ทำไมต้องใหญ่ฮะเพราะว่ามันใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทำให้บิดน้อยลง
ครับ
นะฮะแล้วมันที่มันใหญ่เพราะว่าเราต้องใส่เหล็กเยอะด้วย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นปล่องลิฟต์ชั้นล่างเนี่ยนะฮะ
อืม
เหล็กต้องถี่ครับ
ครับ
นะฮะเหล็กต้องถี่
เออ
นะครับแล้วก็แล้วก็ขนาดมันต้องใหญ่อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะเวลาเวลาสถาปนิกออกแบบแบบนี้
ครับ
ต้องเผื่อพื้นที่สักนิดนึง
อืม
นะฮะ จะไปตัดตอนทีหลังไม่ได้นะฮะ
ครับ
วิศวกรก็จะต้องออกแบบ เมื่อบิดแล้วให้มันรับแรงบิดได้
ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สมมาตรไม่ได้
อืม
นะฮะแต่สมมาตรแล้วก็ต้องจัดการกับมัน
อืม
ไม่ให้แรงบิดเนี้ยมันทำให้อาคารมันพิบัติ
อ่าแต่แต่ทีนี้มันดันมีเอกสารที่มีหลุดออกมาอาจารย์ว่ามันเหมือนกับมันมีการแก้ไข
ใช่ครับ
เรื่องนี้ฮะ
ใช่ครับครับ
ไอ้ตรงทางเดินตรงปล่องลิฟต์อะไรเนี้ย
ครับครับ
มันแหม
อันนั้นคือคือผมพยายามไม่ไม่รู้ไม่เห็นนะฮะเพราะว่า
ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่กรรมการตรวจสอบแล้ว
อ่าเรามีเรามีตัวเอกสารอยู่นะฮะ
แต่แต่ว่า แต่ว่าในหลักการเนี่ยนะฮะการที่เราไปลดโดยที่ ผู้ออกแบบไม่รับรู้เนี่ยนะฮะผมว่ามันมันไม่ถูกครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะผู้ออกแบบต้องเป็น ผู้มีอำนาจในการอนุมัติการเปลี่ยนแบบ คนเดียว
คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่านั้น นะฮะ
คือวิศวกรออกแบบคุมงานก่อสร้าง
ครับครับ
หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการของเจ้าของตึก
แม้กระทั่งเจ้าของ
อ่า
นะฮะไม่มีอำนาจยกเว้นผู้ออกแบบคนเดียว
ที่จะเปลี่ยนแปลง
ที่จะเปลี่ยนแปลงแบบ
อืม
เพราะเขาคนเดียวเท่านั้นเองที่จะรับผิดชอบถ้าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อื
นะครับ
มครับครับหลายคนถามอาจารย์กลับมาเหมือนกันว่า อาจารย์อาจารย์ละเลยเรื่องเหล็กเรื่องวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างไปหรือเปล่าเพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่จัดการเรื่องนี้อยู่ฮะอาจารย์
ครับ เรื่องเหล็กไร้คุณภาพเนี่ยนะผมว่าต้องต้องติดตามแล้วก็ต้องต้องจัดการนะฮะมันเป็นเรื่องที่เป็นมานานแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
เอ่อเราสามารถที่จะทำได้ทุกเวลา
ครับ
นะแต่แต่พอดีมันไม่ได้เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้อาคารนี้ถล่ม
อืม
นะฮะความจริงเหล็กก็เกี่ยวข้องนะแต่ว่า จำนวนของเหล็กเนี่ยสำคัญสำคัญกว่า
ครับ
นะฮะที่ที่ฐานของของปล่องลิฟต์เนี่ย
อ๋อ ครับ
จำนวนมันต้องถี่มากแล้วก็ขนาดมันต้องใหญ่
อืม
นะมันถึงจะทานได้นะฮะ
แปลแปลว่าแปลว่าตัวตึกสตงเนี่ยถ้าดูจากฐานเนี่ยอาจารย์มองว่าจำนวนเหล็ก และความหนา มันน้อยไปหรือเปล่าฮะ
ผมสันนิษฐานเอาว่ามันน้อยไปนะผมผมไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดนะแต่ว่าแต่ว่ากรรมการก็คงจะมาพิจารณาตัวนี้ด้วย
อืม ครับครับ คือเรื่องคุณภาพของเหล็กไอ้ที่เถียงกันนอนทีตัวทีเนี่ยอันนี้คือเรื่องหนึ่ง
ครับการนั้นเรื่องหนึ่งนั้นจะต้องจัดการนะจัดการเลยฮะเพราะว่ามันมันทำให้อุตสาหกรรมของเรา อุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยนะมันเพี้ยนไปหมดนะมัน
ครับ อืม
แทนที่เราจะจะ performance ดีๆมันอาจจะลดลงนิดนึง
ครับ
นะครับ
อืมอืมแต่ก็ยืนยันว่าจริงๆมันหลายองค์ประกอบถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ